สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านไม่ได้ เจอกันนานเลยนะครับผม สวัสดีครับ FC สุดน่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์สวนของผมนี่เองนะครับ ว่าเป็นยังไงมาดูกันนะครับผม ผมวันนี้ผมก็จะมาโชว์สวนของ FC แล้วก็ผมนะครับ ผมจะเริ่มต้นจาก FC นะครับ นี่ก็คือบ้านของ FC ของผมนี่เองนะครับผม โอ้โห ดูนี่ครับผม FC เลี้ยง Candy Blossom ไว้นะครับผม ในบ้านของเขาก็แบบจะมี สิงโต และก็ ซอมบี้ขี่ไก่ แล้วก็คิเซเนะฟ้านะครับผม โอ้โห FC ผลอันนี้ใหญ่มากเลยนะเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นั่นก็คือสส่วนของการแบบฟาร์มทำอาหารนะครับผม ก็ FC ก็จะปลูกแครอทเอาไว้เพื่อทำอาหารนี่เองนะครับผม อ๋อโอเคครับ FC ผมเขาเก็บผลไปแล้วโอเคครับ อ๋อ อันนี้เอาไว้ทำบัตรนี่เองนะครับผม โอเคครับ สงสัยน่าจะเอาไปทำอาหาร และก็มีตัวละครใหม่อย่างเจ้า ตัว เออผม ผมจำไม่ได้แล้วครับ ขอโทษที อ๋อ ชื่อว่ากริฟฟินนี่เองนะครับผม ชื่อว่ากริฟฟิน นกอินเทีย <laughs> โอเคครับผม โอเค มีตัวหลายตัวอยู่นะครับสำหรับของ FC มีไก่ย่าง มีคิเซเนะแล้วก็มีหุ่นยนต์ มีซอมบี้แล้วก็ กริฟฟิน แล้วก็สิงโตนะครับผม ส่วนต่อไปผมก็จะมาพามาดูสวนของผมนะครับผม มาดูสวนของผมบ้างนะครับผม บ้านผมจะมีแมลงปอแล้วก็กริฟฟิน นะครับผม แล้วก็ปลาดาวเลเวลห้าสิบเก้า แล้วก็แรคคูนนะครับผม แล้วก็มีตัวพ่นพิษด้วยนะครับผม ส่วนตรงนี้นั่นก็คือที่ทำอาหารนี่เองนะครับผม ที่ทำอาหารนะครับ ถามว่าผมได้มาจากไหนนั่นก็คืออันนี้นะครับผมทำ quest จากอันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ ลบต้นไม้ หนึ่งร้อย ปลูก เออไม่ใช่เก็บแครอทหนึ่ง สองร้อย ให้แครอทเพื่อนหนึ่งอัน ส่วนขายสตรอเบอรี่แบบธรรมดา ห้าร้อย ให้สตรอเบอรี่แบบธรรมดา ห้าอันนะครับผม ก็จะได้ของมาประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับ Uncommon นะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นถั่วยักษ์แล้วก็ฟุตบอล ต้นฟุตบอลนะครับผม ถามว่าเอาต้นถั่วยักษ์มาทำอะไร เพราะว่าบางตัวติดบัตรนี่เลยนะครับผม นี่ ที่ผมทำนะครับผม พอเราปลูกต้นไม้ที่เป็นถั่ว มันจะเพิ่มเลเวลเพิ่มอีก สิบสาม เอ่อ เอ็กซ์ พี นะครับผม นี่นี่เองนะครับผม ส่วน ผมจะทำอาหารให้ดูนะครับผม ผมจะทำอาหารให้ดู ผมอาจจะเสียงขัดนิดหน่อยนะครับ ผมอาจจะเสียงขัดนิดหน่อย เพราะผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็จะใส่พวกนี้ลงไปนะครับผม ใส่พวกนี้ลงไป จากนั้นก็กดได้เลยครับ รอห้านาทีนะครับผม รอห้านาที ส่วนอันที่ผมเตรียมมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ อ๋อ เอฟ ซี โชว์ผล อ๋อ นี่เองนะครับผม ผมก็จะเตรียมอันนี้ไว้อยู่แล้วนะครับผม เครื่องดื่มอันใหญ่นะครับผม เครื่องดื่มอันใหญ่ให้กับเจ้ายักษ์ที่อยู่ข้างบนนะครับผม สำหรับเคล็ดลับถ้าต้นหัวหาย เอ่อ เดี๋ยวก่อน เอฟ ซี เดี๋ยวผมขอคุยกับ เอฟ ซี แป๊บ อ๋อ เอฟ ซี บอกว่าสว่างมาก โอเคครับ โอเค เคล็ดลับในการกระโดดแบบไม่ต้องใช้ต้นถั่ว นั่นก็คืออันนี้เลยนะครับ ที่กระโดดนะครับ ให้คุณตั้งมาแบบนี้นะครับ ตั้งมาแบบนี้ แล้วคุณก็กระโดดค่อยๆสูงขึ้น ค่อยๆสูงขึ้นนะครับผม ผมขออธิบายอีกทีนะครับ เพราะผมเสียงขัดนิดหน่อย เพราะผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ หรือพูดง่ายๆ อาจจะไม่สบายนะครับผม กระโดดแบบนี้นะครับผม กระโดดแบบนี้ เห็นไหมครับ <laughs> โอเคครับผม ตรงนี้จะมีเป็ดทองสองตัวแล้วก็ ที่สร้างของนะครับผม ที่สร้างของ ผมจะให้ยักษ์กินอันนี้นะครับ โอเคแปดแล้ว โอเคครับ ผมให้ยักษ์กินแปะ ตอนนี้เลเวลหนึ่งอยู่ <laughs> โอเค สำหรับการรีวิวครั้งนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ <laughs>